อืม
มีผู้คนอาศัยอยู่ 1,895
อืม
950 คน
อืม
แต่ละคน
อือฮึ
ทิ้งขยะ 2 กิโลกรัม
อือฮึ
ต่อวัน แต่ละวันคนในชุมชนแห่งหนึ่งแห่งนี้ทิ้งขยะกี่กิโลกรัม
อือฮึ
ประมง
อืมทั้งหน้าอ่านจิกรอม
กรกอม
ไม่กรอม
กอม
ไม่กรอมกรมจะเป็นกรอมได้ไงลูก
กรมประมง แจกลูกปลาให้ประชาชน 99 คน
อือฮึ
ปล่อยลูกปลา
อือฮึ
ลงแม่น้ำคนละ 725 ตัวมีลูก
อือฮึ อือฮึ
ปลาถุง
อาหารภาษาไทย
ปล่อยลงในแม่น้ำทั้งหมดกี่ตัว
อือฮึ
หน่วยงานหนึ่งแห่งหนึ่ง
อือฮึ
จังจุดถึงสิ่งของเครื่อง
แห่งหนึ่งอะไรแห่งหนึ่งอะไร
แห่งหนึ่ง
จออะดอ
จัดถุงสิ่งของเครื่องใช้สำหรับ
เออ บอ
บริจาค
อือฮึ
75 ถุง
อือฮึ
แต่ละถุงมีมูลค่า 1,840 บาท
อือฮึ
สิ่งของเครื่องใช้ที่บริจาคมีมูลค่าเท่าไหร่
อืมครูให้อ่านเฉยๆเหรอเก่งไหมน่ารักไม่ครูให้อ่านเฉยๆหรือให้ทำ
อ่าน
อ่านเฉยๆครูให้อ่านเฉยๆเขาบอกน่ารักบอกอ่านก็ทำน่ารักเก่งคณิตศาสตร์นะน่ารักเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์นั่นน่ะไหนอ่านให้น่ารักฟังอีกอ่านสิ
จำนวนสองจำนวนคูณกัน
ไหนอาดูสิ
ได้
เออ600
625 ถ้าจำนวนหนึ่งคือ 25 ถ้าจำนวนหนึ่งคือ
ถ้าไม่ใช่ถ้า
25 อีกจำนวนหนึ่งเท่าไหร่
อือฮึ
มีจำนวนสองจำนวน จำนวนที่หนึ่งคือ37
อืม
จำนวนที่สอง185 บาท
อือฮึ
จำนวนที่สองเป็นกี่เท่าของจำนวนที่หนึ่ง
อือฮึ
ละวีเล่นจัดลูกแก้ว
อือฮึ
เป็นแถวแถวละ28ลูก ได้ 16 แถว
อือฮึ
เมื่อจัดแถวใหม่เป็นแถวละ 32 ลูก ระวีจัดลูกแก้วได้กี่แถว
อือฮึ